ไก่สาวให้พี่น้องขอในไลน์แอดมานะครับจากปกติ ห้าพัน สามพัน นะครับมีแจ้ดอกไม้ไฟนะครับตัวชนล้านที่ไก่ทองนะครับแม่เป็นลูกชิด วี พี คือลูกชิดสุดหล่อแล้วก็มีดำจอมโหดดำจอมโหดจะเป็น ทองดำสามสิบล้านแม่แสนกลเทาแสนคมนะครับ ผสมแม่สาจอมโหดสาจอมโหดจะเป็นลูก ทองคำ เอ แอล สามที่หนึ่งชุดประจวบนะครับแล้วก็จะมีสไนเปอร์สไนเปอร์ก็จะเป็นลูกทองดำอีกนะครับแล้วก็จะมีเท้าหมื่นไม้เท้าหมื่นไม้เนี่ยผมเคยลงคลิปพ่อไก่ไว้ที่อยู่เลื่อนต้องเลื่อนแบงบนนะจะเห็นนะมาล่อตัวเทาข้างเทาวิ่งนะครับแข้งดีๆที่ตีลูกถ่ายสลบนะครับแม่จะเป็นทองดำนะครับเท้าหมื่นไม้กับพ่อสาใจร้ายนะครับไอ้สุดรักเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะมาเนี่ยเดี๋ยวให้ชมโครงสร้างนะครับ นี่นะครับเอาดีๆให้ไปเลยนะครับอยากให้นะครับเพื่อนๆจะได้มีไก่ดีๆไปพัฒนา นี่ โอ้โห กระดูกโครงสร้างนะครับ ดีๆนะครับใครได้ตัวเมียวันนี้ไปผมบอกเลย ของดีราคาจับต้องได้แล้วก็ตั้งเหล่าได้เลยนะครับมาดู นี่โครงสร้างดีๆนะครับ นี่ ตัวเมียนะครับ ชุดหลังผมพัฒนาเรื่องเบอร์แข้งโครงสร้างจิตใจนะครับ ดูแม่พันธุ์เลย นี่ นะครับเอาไปเป็นแม่ไก่กันนะครับ ใครอยากได้ ตั้งเหล่าพม่านะครับไก่เตะไก่วิ่งนะครับลองเอาชุดเนี้ยนะครับห้าตัวสิบตัวเนี่ยไปปูแม่ได้เลยแล้วหาพ่อไก่เตะไก่ ไก่ฝีมือใส่นะครับจบเลยนะครับสูตรสำเร็จนะครับอ้าว รอกันในไลน์แอดวันนี้ก่อนเที่ยงนะครับ สามพันทุกตัวโอเคครับ